อ่ะฮะสำหรับคนที่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ก็อันนี้ก็เป็นคลิปรีวิว Deadman นะฮะ deadman wonderland คือที่ต้องกดกลางกดถ่ายกลางคันเพราะว่าเนี่ยดู มีเส้นเส้นเส้นผัดไทยด้วย เส้นผัดไทยติดมาด้วย ไม่ใช่ว่าผมเอามาใส่เองด้วยนะนี่มันมันติดไปกับกระดาษเลยเนี่ยโอ้โหแบบว่าโอ้โห สุดจัดนะสุดจัด ผมยังหาเล่มสองไม่เจอเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ โอเคมา ไล่เรียงกันไปเลยดีกว่าฮะเล่มหนึ่ง เล่มหนึ่งนี่ มันยากเว้ยมันยากเว้ยอยากได้ผู้ช่วยถือกล้องเหมือนกันนะ เล่มหนึ่งนี่เรียกได้ว่าดีงามเลยนะฮะ ดูดิ โหสวย กระดาษยังขาวอยู่ด้วยยังดูใหม่อยู่เลยอะ ไม่โฟกัสฮะเออ ดูดีฮะเล่มหนึ่ง ปกนี้อันนี้นี่นางเอกใส่ชุดนะฮะไม่ได้เปลือยนะนี่นี่ชุดเขานะฮะชุดสีเนื้อเนี่ยเซ็กซี่ป่ะล่ะแต่สมัยเด็กๆที่ผมอ่านผมรู้สึกเหมือนเขาไม่ได้ใส่นะฮะ เล่มที่สอง นี่ เก็บเลย นี่แหละฮะทุกครั้งที่ถ่ายคนเดียวมันก็จะตัดบ่อยอย่างนี้แหละฮะ นี่เล่มสอง กริปฮะกริปไหนมีภาพสีหรือเปล่าอุ้ยมีมี ผมติดใจจากฝ่ามิติปริศนาที่เขาให้หน้าสีมาแบบว่าทุกเล่มเลยอ่ะเนี่ย ว้าว ไม่เบาเลยทีเดียว เรื่องนี้นี่ไม่ใช่เล่นๆนะฮะไม่ใช่เล่นๆเลย ว่าแต่เล่มแรกมันได้หน้าสีปะเนี่ย ขอย้อนกลับไปเช็คเล่มแรกนิดนึงนะฮะ หน้าสีหน้าสีนี่หน้าสี ไม่ยอมโฟกัสแฮะ นี่ อุ้ยหน้าสีแบบเยอะยังเยอะด้วยดูดิ โอ้โหเรื่องนี้คุ้มฮะคุ้ม กับราคาแค่นี้นี่ได้หน้าสีเยอะขนาดนี้นี่ก็เรียกได้ว่า เกินราคาไปเยอะแต่จริงๆถ้าเขาไม่ลดมันก็ มันก็ คุ้มค่าอยู่นะมันก็แค่สามร้อยกว่าเองอะ อ่า ในที่สุดผู้ช่วยผมก็มาสักทีนะฮะ ต่อไปก็เล่มที่สามเลยฮะนี่ง่ายเลย อ่ะเล่มที่สาม เล่มที่สามนี่มีอาการแบบว่าตรงปกนิดหน่อยนะฮะแต่ว่า ในในคลิปนี้ผมก็ตัดเยอะแล้วต่อให้มันมีอะไรที่ต้องส่งเคลมผมก็จะไม่เคลมแล้วกันเนาะเนี่ยมันงอแบบนี้เลยอ่ะดูดิ แต่ก็นะฮะ ปกสีเหมือนเดิมเอ๊ะสุดยอดเลยไหมดูดิ ปกสีดิ ปกสีนี่ปกสีทุกเล่มเลย ผมละฟินมากเหลือเกินกับหนังสือยุคนี้นี่ เล่มสี่ฮะ เล่มสี่ เรื่องนี้นี่เขาจะค่อนข้าง dark นะ dark มากเลย ไอ้ขาวก็ขาวจั๊วะเลย ไอ้มืดก็มืดสนิทเลย นี่ฮะ ปกสี ปกสี เล่มสี่ สวยงาม เล่มห้า เล่มห้าก็สวย ถ้าเรารู้จักตัวละครพวกเนี้ย เราก็จะรู้สึกว่ามันสวย เพราะว่าเราอินกับเขาแล้วไง แต่ว่าถ้าให้ผมดูตอนเนี้ย ผมไม่อิน <laughs> ผมยังไม่รู้จักใครเลย <laughs> เล่มห้าฮะ เล่มห้า สภาพนี่เนี้ยบใช้ได้เลย อันนี้เล่มหกฮะ ที่เขาใช้โปรโมท มันก็สวยนะ มันดูแบบว่าเงาเงาดิรู้สึกไปเองหรือเปล่าว่าเล่มหกมันหนาแบบหนาปึกเลยอะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เราลองเทียบดูนะ เทียบดูนะ ก็เท่ากันนี่หว่า รู้สึกไปเอง <laughs> อ่ะ เดี๋ยวลืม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 ให้ดูข้างในลืมให้ดูข้างในนี่ ภาพสีภาพสีนะ ถ้ายังไม่เบื่อภาพสีก็จะได้เห็นภาพสีเรื่อยๆ อ่าหกแล้วก็เล่มเจ็ดนะฮะ อุ้ยเล่มเจ็ดเซ็กซี่ อันนี้ผมยังไม่ได้พูดถึงเรื่องหนังสืองอนะ เพราะมันแทบไม่รู้สึกเลยอะต่อให้มันงอเนี่ย อันเนี้ยมันงอนิดๆเหมือนกันนะ แต่ว่า พอเราจับไปแล้วเราเราไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจอ่ะ มันก็ มันก็เรียกว่าได้อยู่ได้เลยแหละ ได้เลยนี่ ภาพสีภาพสี แล้วเรื่องนี้นี่เขาไม่ไม่งกหน้าสีด้วยนะ ให้กันมาแบบว่าทีละสองสามหน้าเลยนะ เนี่ยแบบว่าให้แบบเป็นภาพใหญ่มาด้วย เนี่ยภาพใหญ่เลย อันนี้กล้องมันโฟกัสยากนิดนึงนะฮะ นะสวยสวย ต่อไปก็เล่มแปดนี่เล่มแปด ไอหมอนี่ใครก็ไม่รู้ แต่สวยสภาพดีเฮ้ยสภาพมันดีมากเลยวะมันดี <laughs> มันดีซะจนผมลืมเลือนเรื่องที่หนังสือมันเคยบุบเคยงอเคย เปียกน้ำเคยอะไรไปเลยอ่ะมันดีจริงๆนะ ยอดฮะ แล้วก็เล่มเก้านี่เล่มเก้า อันนี้ผมชอบความที่เขาสลับสีด้วยนะเนี่ยมันดูแบบขาวดำขาวดำขาวดำไล่ขึ้นไปเนี่ยแบบโอ้โห art art มากเวลาไปอยู่ในชั้นหนังสือนี่โดดเด่นน่าดูนะ ต่อไปก็เล่มสิบฮะเล่มสิบ <laughs> คุณใหม่คุณใหม่หันไปมองชั้นหนังสือแล้วไหนอ่ะ <laughs> จะเอาใส่ตรงไหนอ่ะ <laughs> ใช่ไหม <laughs> คิดใช่ไหม แล้วก็เล่มสิบฮะเล่มสิบนี่สวยสวย เล่มสิบนี่นางเอกปะเนี่ย ไม่รู้แฮะ โอ้ เล่มสิบเอ็ด เพลนเนาะ ดูไปดูมามันก็ราบเรียบสายตาดีเหมือนกันนะ ปกเนี่ย แต่มันก็คงมีอะไรเห็นแล้วฮะ ต่อไปเล่มที่สิบสองอ่าเล่มที่สิบสอง มาแล้วฮะโจโจ้มาแล้วนี่โจโจ้ นี่โจโจมันโค้งนิดนึงแต่อันเนี้ยไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องส่งเคลมหรอกฮะ มันได้อยู่มันได้อยู่ จับงอนิดนึงอ่าดูข้างในซิ เออลายเส้นเขาสวยนะ ทำเป็นเล่นไป เล่มสิบสองแล้วก็เล่มสุดท้ายเล่มที่สิบสาม
อะไร ของแถมบอก
ไม่ <laughs> ไม่มีของแถมอะไรทั้งนั้นแหละ ซื้อทั้งนั้นนี่เล่มที่สิบสามเล่มที่สิบสามนี่ค่อนข้างคล้ายเล่มแรกนะฮะ อ่ายกยกยกอ่านี่เหมือนเขาแบบว่านี่คือจุดเริ่มต้นแล้วก็นี่คือจุดจบเนี่ยเริ่มที่สองคนนี้ก็จบที่สองคนนี้อันนี้ผมเดานะผมมโนไปเองแต่มันก็คงไม่ไม่พ้นเทือกๆนี้หรอกนะฮะ ก็โอเค สิบสามเล่ม deadman wonderland โอ้ยคุ้มค่านะจากราคาที่ลดนี่ลดหนักอยู่ เรียกได้ว่าแจ่มแมวเลยจริงๆไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนบ๊ายบายกัน
บอกเขายังว่ามือชมพูนี่คืออะไร
ไม่ไม่ได้บอก <laughs> นี่ไง
มือพอดี
ไป